ป๊อก ภัสสรกรณ์ฟาดแล้วหลังถูกโยงนอกใจนางเอกแอบมีบ้านเล็ก รักกันหวานชื่นมื่นอยู่ดีๆก็งานเข้าถูกโยงบ้านแตกอีกแล้วสำหรับคู่รักมาร์กี้ ราศรีและป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์กับประเด็นข่าวในโลกออนไลน์ที่ลือกันหนาหูว่าสามีของดาราสาวคนหนึ่งมีบ้านเล็กหากเอ่ยชื่อออกไปมีช็อกพร้อมคำใบ้เอียงซ้ายนั่นเป็นจุดที่ชาวเน็ตจับโยงคู่รักป๊อกมาร์กี้เนื่องจากมีผลงานเพลงดังก้มต่ำเนื้อเพลงติดปากท่อนที่ว่าโยกซ้ายโยกขวากระทั่งต่อมามารีนาบาเลนซิเอกาน้องสาวของนางเอกคนดังมาร์กี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ใช่คู่พี่สาวแน่นอนเพราะคู่นี้รักกันหวานเวอร์จนน่าหมั่นไส้พร้อมบอกเชื่อในตัวพี่สาวอย่างมาร์กี้ที่เอาสามีอยู่หมัดเป็นคนรู้ทันและฉลาดขณะเดียวกันป๊อก ภัสสรกรณ์ก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG ด้วยข้อความสั้นๆว่าอะไรก็ X พร้อมแปะอีโมจิมองบนทิ้งท้ายแบบตัวพ่อจะแคร์เพื่อ